ต่อจากนี้ไป ทุกท่านจะได้รับชมการแสดง โดรนแปลอักษร สอนธรรมะกลางอากาศ เพื่อการเข้าถึงพระธรรมกายภายใน ขอเรียนเชิญทุกท่าน ทำใจให้สงบผ่องใส เพื่อความเป็นสิริมงคล ต้อนรับปีพุทธศักราช 2566 สบายสบาย ทำใจของเราให้สบายสบาย ความสบายนี้เป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรม ต้องมีความสบายเป็นพื้นฐาน ความสบายเบื้องต้นก็คือ รู้สึกเฉยเฉย เป็นกลางกลาง รักษาอารมณ์นี้ให้สม่ำเสมอ อย่างสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ให้ทั้งเนื้อทั้งตัว มีความรู้สึกว่าผ่อนคลายจริงๆ วางใจไว้ที่กลางกาย ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา หรือวางใจกลางๆ ตรงตำแหน่งไหนก็ได้ที่รู้สึกสบาย ผ่อนคลาย ใจเย็น สามารถวางใจเช่นนี้ไปได้เรื่อยๆ อย่างสบายๆ ภาวนา โดยให้เสียงของคำภาวนาเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา เป็นเสียงที่ออกมาจากแหล่งแห่งความสุข แหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งอานุภาพอันไม่มีประมาณ ภาวนาว่า สัมมาอรหัง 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 หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญท่านได้สอนว่า ทางเดินของใจ มีทั้งหมด7ฐาน ฐานที่1อยู่ที่ปากช่องจมูก หญิงซ้ายชายขวา ฐานที่2อยู่ที่เพลาตา ตรงหัวตา หญิงซ้ายชายขวา ฐานที่3อยู่ที่กลางกักศีรษะ ระดับเดียวกับหัวตา ฐานที่4อยู่ที่เพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลัก ฐานที่5อยู่ที่ปากช่องคอ เหนือลูกกระเดือก ฐานที่6อยู่ที่กลางท้องระดับเดียวกับสะดือ ฐานที่7อยู่ที่กลางท้อง เหนือสะดือ2นิ้วมือ หยุดใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆ ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างสบายๆไปเรื่อยๆ เมื่อใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ได้ จะเข้าถึงดวงปฐมมรรค หยุดใจไปในกลางดวงปฐมมรรค จะเข้าถึงดวงศีล หยุดใจไปในกลางดวงศีล จะเข้าถึงดวงสมาธิ หยุดใจไปในกลางดวงสมาธิ จะเข้าถึงดวงปัญญา หยุดใจไปในกลางดวงปัญญา จะเข้าถึงดวงวิมุตติ หยุดใจไปในกลางดวงวิมุตติ จะเข้าถึง ดวงวิมุตติญาณทัศนะ หยุดใจไปในกลางดวงวิมุตติญาณทัศนะ จะเข้าถึง กายมนุษย์ละเอียด ซึ่งกายมนุษย์ละเอียด มีอยู่ภายในตัวของมนุษย์ทุกคน หยุดใจไปในกลางกายมนุษย์ละเอียด จะเข้าถึงกายทิพย์ หยุดใจไปในกลางกายทิพย์ จะเข้าถึงกายทิพย์ละเอียด หยุดใจไปในกลางกายทิพย์ละเอียด จะเข้าถึงกายรูปประพรหม หยุดใจไปในกลางกายรูปประพรหม จะเข้าถึงกายรูปประพรหมละเอียด หยุดใจไปในกลางกายรูปประพรหมละเอียด จะเข้าถึงกายอรูปประพรหม หยุดใจไปในกลางกายอรูปประพรหม จะเข้าถึงกายอรูปประพรหมละเอียด หยุดใจไปในกลางกายอรูปประพรหมละเอียด จะเข้าถึง พระธรรมกาย พระธรรมกาย เป็นกายแห่งการตรัสรู้ธรรมที่มีอยู่แล้วในตัวของมนุษย์ทุกคน เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ทุกคนในโลกใบนี้ สามารถเข้าถึงพระธรรมกายภายในได้ ไม่ว่าจะเชื้อชาติ ศาสนา หรือเผ่าพันธุ์ใดก็ตาม ล้วนมีพระธรรมกายภายในตัวทั้งสิ้น หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญได้สรุปไว้ว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ เมื่อหยุดใจได้ จะได้เข้าถึงพระธรรมกาย
ฝากความคิดถึงทุกคนไปในอากาศ ใจเจียนแทบขาด ไม่อาจไปพบกันได้ ได้แต่จะรดกลางหนทางแห่งบุญภายใน แล้วอธิษฐานจิตให้ ทุกคนสุขสันต์ร่ำรวย ฝากความคิดถึงทุกคนไปในอากาศ ใจเจียนแทบขาด ไม่อาจไปพบกันได้ ได้แต่จรดกลางหนทางแห่งบุญภายใน แล้วอธิษฐานจิตให้ ทุกคนสุขสันต์ร่ำรวย คิดถึง คิด ถึง คิดถึง คิดถึง คิดถึงจัง คิดถึง ถึงจัง